ครับสำหรับวันนี้เราจะมาลองทดสอบ ดักแมงจีซอนครับด้วยแสงไฟและก็เสียง ว่ามันจะมา ให้เราจับมากน้อยแค่ไหนสำหรับค่ำคืนนี้นี่คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้สำหรับค่ำคืนนี้ ครับ ครับอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ก็มีหลอดครับ หลอดไฟข้างบนตัวหนึ่ง แล้วก็ ลงมาข้างล่างอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็กระบะ ใส่น้ำ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ครับ เตรียมไว้เดี๋ยวสักหน่อยจะเอาน้ำมาเติม เดี๋ยวก็คอยดูผลงานว่าคืนนี้มันจะ มา เข้าหรือมาเล่นไฟมาตามเสียงที่เราจะเปิดค่ำคืนนี้ให้หรือเปล่า ครับ นี่ก่อนที่เราเตรียมไว้ง่ายๆครับเดี๋ยวเราชมผลงานคืนนี้ครับผม ครับช่วงนี้ก็ ค่ำมืดแล้วครับเราก็เริ่มเปิดเสียงเพื่อ ทดสอบดูว่าจะมีแมงซอนมา เล่นไฟหรือว่ามาตามเสียงนี้หรือเปล่าครับ นี่คืออุปกรณ์ ถังใส่น้ำแล้วก็ลำโพงบลูทูธ ที่เราเปิดเสียงไว้ กับหลอดไฟที่ ล่อแมลงนะครับ แล้วจะดูว่ามันจะมีมาให้เราได้เห็นไหม แมงซอนค่ำคืนนี้ อ้าวไหนมาแล้วเหรอ โอ้โอ้โอ้ไหนดู
อืม
โอ้ยมาแล้วจริงๆครับพี่น้องนี่เริ่มมาแล้ว ปึ๊บเอาจับ
เนี่ย
อืม มาตามเสียง โอเค
อืม
เอาไปรวมพลไว้ก่อน อืมเดี๋ยวเราดูต่อไปว่ามีอีกไหม มียังไม่ดึก
วันนี้พายุเข้า
พายุเข้าพายุเข้า ทำให้แมงซอนไม่มา
ฝนกำลังจะตก ไม่ออกแล้ว
ลงมาสี่ตัว ครับ การทดสอบก่อนวันนี้ลมมันแรง ทำให้มันไม่ค่อยมา ปกติจะต้องอากาศร้อนแต่วันนี้บังเอิญว่าฝนจะตก แล้วลมก็แรงมาก
พายุมันพายุมา
ครับ ทำให้ ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ก็ยุติแค่นี้ก่อน